อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม ยามเช้าเช้าฟ้าสดใสนะครับ อากาศสดชื่นนะครับผม วันนี้ก็คนล่าหนูจะพาพี่เพื่อนๆมาเก็บกับดักของเรานะครับผม เก็บกับดักกับหนูนะครับ <laughs> หลังจากเมื่อวานเรามาดักไว้เมื่อคืนก็ มารอบไปแล้วนะครับผม ก็โอเคครับเมื่อคืน กับเช้านี้เรามาดูนะครับว่าเราจะมีตัวไหมครับ หลังจากเมื่อคืนเรา ได้ไปแล้วเจ็ดตัวนะครับผม เช้านี้มาเราจะมาเก็บกับกันครับ แล้วพาพี่น้องมาดูเลยครับผม นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมตัวนี้ <laughs> โอ้ย เหลือแต่หาง โอ้โห มันกินไส้เละเลยครับพี่น้องนะ ดูครับ ดูครับพี่น้องจะให้ดูนะ ดูได้นะครับนี่ ครับ เหลือแค่ตูดครับนี่ มันกินหัวครับ <laughs> ปะปาโต ไปครับผมหลังต่อไปครับผมเสียไปแล้วตัวหนึ่งคนนี้ อือหือ เราข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับตะกี้ไปไปคูสระน้ำนะครับไม่ได้สักตัว เมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งแต่ตอนเช้าโดนกินไปตัวหนึ่งครับ เหลือ มันเหลือแต่ตูดไว้ให้เราครับผม ครับที่มันเหลือตูดเพราะว่าอะไรครับเพราะกลับหนีบไว้มันกินไม่ได้ ถ้าถ้าไม่หนีบไว้ก็คงจะกินหมดแล้วครับเนาะ ไปครับผมมาดูว่าฝั่งนี้จะโดเอ่อ จะมีตัวไหมครับวันนี้เมื่อคืนนี้โอ้สุดยอดครับ กระต่ายวิ่งให้ครบเลยครับผม แล้วก็ได้ไปหกตัวครับเมื่อคืนฝั่งนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะหลังแรกเราครับผม หลังแรก โอ้เฉยๆอยู่ครับผม นี่ครับโอ้ยปากรูนเฉยๆครับ นะครับผม อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวโพดดิบนะครับขีดด้วยหัวเชื้อแล้วครับผม เมื่อคืนข้าวโพดดิบขีดด้วยหัวเชื้อไปได้ไปสามตัวนะครับ นี่ครับผม นะครับติดตามหลังต่อไปครับผม หนูข้างหน้าเยอะครับผม โอ้หลังนี้มันกัดเสียกลิ้นครับ แล้วโบราณครับมันดึงไปหมกเลยครับ บ้า เข็ดมันคือเก่งแท้ <laughs> กัดเสียกไปหมกไว้เสยพี่น้องเอ้ยโอ้เอากลับไปหมกไว้ในป่าครับ งัว เก่งแท้ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวจะมาเอาไหมครับผม ครับผม ยามเช้าก็เบาแวงเบาแวงเนาะพี่น้อง มีดสีให้ยามเช้าพี่น้องมึง หึเสือกตึงพี่น้อง เอานี่ครับผม โอ้นี่ครับ โอ้ได้สุดยอดเลยครับสุดนี่ นี่ครับ <laughs> ตัวงามครับนี่ มดจอย หนึ่งเขาหู้เลยครับผม เมื่อคืนก็ได้ไปตัวหนึ่งนะครับมึงนี่ครับ หลังนี่นะ เอาเงี้ยเกาใส่ไปอีกนี่เขาว่าไงครับนี่เห็นปะ อืม สีหัวเสือไปครับนี่ พี่น้องนี่ครับ ตัวงามมาแล้วครับผม ตัวแรกมาครับเศร้านี่ ถืออ่อนอยู่ครับแสดงว่า ถือคอนแจ้งวะนี่ครับเนี่ยครับ ข้าวโพดหวานข้าวโพดดิบครับฉีดด้วยหัวเชื้อโคตรลาหนูครับผมนี่ เห็นไหมใส่ได้ผลนะครับเนาะพี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆที่ถามมานะครับเนาะว่าใส่กับข้าวโพดดิบได้บ่นี่ครับผม นี่ครับผมคือหลักฐานนะครับเนาะ ใส่ว่าใส่ได้ครับผมฉีดกับข้าวโพดดิบก็ได้ครับนี่ หอมกรุบเลยครับข้าวโพด นี่ครับ หลังนี้เมื่อคืนถือไปตัวหนึ่งเด้อนี่นี่หลังตัวที่สองนะครับนี่เห็นปะ พี่น้องนี่ครับผมมาจากตรงนี้เลย นี่ครับหลังนี่ เมื่อคืนถือไปตัวหนึ่งละสามารถได้อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นสองตัวครับมองเดียว โอ้ขอทายครับผม ใส่ถือหูพอดี โอเคครับพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับผม จะเป็นยังไงอยู่ใกล้ๆกันครับ โอ้ซื่อๆอยู่พี่น้อง ซื่อๆอยู่นี่มึงนะ โอ้ยขี่บักใหญ่อยู่บ่ออกมาพี่น้อง เดี๋ยวมึง ขี่เป็นกอง โอ้ยกัดเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนว่านเมื่อวานเนี่ยครับเห็นปะ เดี๋ยวขี่เป็นกองนะครับพี่น้องมันธรรมดาเด้อ เห็นไหมมันออกมาจากทางนี้ครับ ขวยมันอยู่นี่สงสัยขวยมันอยู่นี่ จะติดหลังบนหรือเปล่านะครับพี่น้องหลังต่อไปครับ ไปครับผมพี่น้องหลังต่อไปเรื่อยๆครับผมเฮา เก็บกับกันเช้านี่ สิมีบ่มีสิมีตัวเพิ่มบ่ครับนี่นี่ตัวเดียวขอรอหลังหักเลย เจอของแข็งเข้าไป นี่กลับเฮาอยู่นี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ โอ้เห็นขาวๆแบบมีอย่างโน้นนี่ ท้องขาวบ่ครับนี่ โอ้ท้องขาวขึ้นหนูท้องขึ้นนวดนะเถอะพี่น้อง เจอเงี้ยข้าวโพดหวานเข้าไปครับ ข้าวโพดดิบครับนี่ฉีดที่หัวเชื้อไปครับนี่พี่น้องเอ้ย อืมหัวเชื้อคนแล้วโอ้ยหนูทองขาวครับพี่น้อง นี่ครับ หมดเจาะคนนะครับ โอ้ท้องก็ขาวงามแต่ว่า พุทธ พี่น้องเบิ่ง <laughs> ตัวที่สองมาแล้วครับเช้านี่ อืมคู่กันนี่เห็นปะครับ ข้าวโพดดิบครับฉีดหัวเสือเข้าไปครับผม ใส่ได้ผลอยู่ครับผม ติดตามหลังต่อไปครับพี่น้องปู๊ดทั้งหมด อย่างประมาณ หกเจ็ดแปดหลังสิบหลังเนี่ยแหละครับผมเสือเบิดแล้ว ไปลุ้นน้ำกันครับสิมีอีกจักตัวครับมื้อเช้านี่ หลังจากเมื่อคืนเฮาไปแล้วเจ็ดตัวครับผม เช้านี้สิมีจักตัวครับผมไปลุ้นน้ำกันครับ <laughs> ไปครับพี่น้อง โทรศัพท์หล่นใส่กับเกือบแตกพี่น้อง ดีมีหน้ากากครับมีหน้ากากโทรศัพท์แตกแค่ โอ้ยไปครับพี่น้องหลังต่อไปนะครับ โอ้ย โอ้เห็นแล้วครับพี่น้อง หือ ต้องพันตายพี่น้องเอ้า ครับผมนี่ นี่ครับผมพี่น้อง เอาละ ข้าวโพดหวานทำง่ายแล้วครับผมอือหือ นี่ได้พี่น้องเห็นไหมครับ ดิ้นอยู่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ เฮีย อืม คุณนะครับเห็นไหมพี่น้องนี่นะ ข้าวโพดข้าวโพดดิบนะครับผมขีดใส่หัวเชื้อคนล่าหนูครับผม นี่ครับ อือหือได้ผลได้ผลครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคี่ยวหนูนะครับนะ หนูมันตายครับขออนุญาตก่อนครับผม ครับผมพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ตัวที่สามของห้องเสานี่นะครับผมนี่ครับเงี้ยโพด ข้าวโพดดิบนะครับผมพี่น้องฉีดใส่หัวเสื้อคนล่าหนูครับผม ได้ผลครับพี่น้องได้ผลคือเขาเขาคือยังกับโคตรแห้งครับผมนี่ เห็นไหมครับ อือหือมาครับพี่น้อง สุดยอดตัวงามเลยครับผม อืมว่างไว้ตรงนี้ครับนี่ ตับเลยครับเนาะ เฮ้ยขี่กำลังงาม หนูกำลังรุ่นงานหนูรุ่นสองครับนี่ เดือนเมษาสิเป็นนุ่มเต็มที่แล้ว เดือนเมษาครับนี่สิใหญ่กว่านี้ โอเคครับผมพี่น้องติดตามเราต่อไปครับ พี่น้องมาสรุปผลกันตอนเช้านะครับผม สรุปผลงานคนล่าหนูที่หนุ่มทุ่งกุลาครับผมตอนเช้านะครับเนาะนี่ นะครับได้สามตัวครับพี่น้อง <laughs> ตัวละงานหนูลังรุ่นๆนี่หลายครับนี่ครับเมื่อคืนแลน สงสัยไม่ได้ตื่นนะครับเพราะผมมาเขาพยายามเมื่อคืนเนาะ หนูเลยบ่ค่อยเข่านะครับ อือหือเสียดายเลย <coughs> เมื่อคืนเข่าไป ผมเข่ามามันเลยตื่นเดี๋ยวนะครับเนาะ เมื่อคืนจะมาได้ปลาเนี่ยได้ไปหกตัวครับผม แล้วไปได้อยู่คู่ซานตัวหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับเนาะ เสียงหนูแลนหลายอยู่เมื่อคืนครับ เอาไปเป็นยังครับมื้อนี้มาลองเสือมาทดลองเงียครับผม นี่ครับเงียกระโพดดิบนะครับแล้วนี่ครับ ฉีดใส่หัวเสือโคลาหนูครับผมนี่ครับสูตรสอง โอเคครับผมพี่น้องใส่ได้ผลนะครับด้วยนี่ นี่ครับ ใส่ได้ผลนะครับผมหนูใหญ่เข่าหนูทองขาวเข่าครับ โอ้เขาทาอยู่ครับท่าน ต่อไปก็จะใส่โคตรดิบได้เนาะ <laughs> พอดีมีคนมาถามนะครับเนาะมีพี่ๆเพื่อนมาถามกันเลยลองเบิ่งพอดีครับเมื่อวาน ขับรถผ่านมาพอดีครับผมมาเจอเขาขายอยู่ข้างทาง ก็เลยขอซื้อเขามาครับเนี่ย สองกิโล เอาไปต้มให้ลูกกินพร้อมครับ อืม จะได้เก็บไว้ใส่กับมือแรงอยู่ฟัก โอเคนะครับผมพี่น้อง สำหรับ เทปนี้ อี พี สองนี่ครับผมนี่ครับ คนล่าหนูสิแบ่ง วิดีโอเป็นสองตอนนะครับเด้อ ตอนเช้าตอนหนึ่งตอนตอนแรกก็ตอนยามขึ้นตอนหนึ่งนะครับเด้อ เป็นตอนแรกก็ตอนขึ้นเป็น อี พี หนึ่งนะครับเด้อ ตอนเช้าเป็น อี พี สองครับผมนะครับ นี่ครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามเป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับ แล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะครับผม จะได้เบิ่งคลิปใหม่คนล่าหนูนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้อพี่น้อง ผู้ใดกดซับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วขอบคุณขอบคุณหลายนะครับเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับผมตรุษจีนปีนี้ก็ คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับเด้อขอให้ร่ำให้รวย ตลอดยิ่งๆขึ้นไปนะครับเด้อผมเด้อ ผู้ใดรวยแล้วให้รวยขึ้นไปอีกเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับเด้อ ผู้ใดกำลังสิรวยก็ให้รวยไวๆครับผม โอ้ นะครับเช้านี้คนล่าหนูก็สิลาพี่ลาน้องนะครับผม จังไดก็ ฝากช่องหน่อยคนล่าหนูนะครับเด้อเป็นกำลังใจคนล่าหนูครับผม <laughs> ขอกำลังใจหลายๆนะโคตรขาดกำลังใจตอนนี้คนล่าหนูนะ <laughs> เอาละครับผมเช้านี้ก็สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับ